สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกับลองเบิง Channel สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ การเสริมดวงชะตา โชคลาภ ความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง และอำนาจวาสนาจากท้าวเวสสุวรรณ มาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังอย่างมีสติด้วยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทั้งหมดมีหน้าที่ดูแลปกป้องและคุ้มครองโลกมนุษย์ โดยท้าวเวสสุวรรณมีที่ประทับอยู่ทางทิศเหนือ มนุษย์รวมถึงเทพทุกองค์กล่าวว่า ตามตำนานของพระพุทธศาสนา ได้เล่าว่า ในอดีตชาติของท้าวเวสสุวรรณ ครั้งที่ยังเป็นมนุษย์ ท่านเป็นพราหมณ์มาก่อน เป็นพราหมณ์ที่ใจบุญหมั่นทำกุศล และคอยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ท่านได้เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อย จนกลายเป็นมหาเศรษฐี จากความดีและความสามารถที่เหลือล้น แต่ท่านไม่ได้เห็นคุณค่าของเงินในมุมมองที่มนุษย์คนอื่นเห็น เมื่อได้เงินทองมา ไม่ว่าจะจำนวนมากหรือน้อย ท่านจะบริจาคให้กับบุคคลที่ยากไร้ ท่านทำแบบนี้มาเสมอ จนกระทั่งพระพรหมและพระอิศวรได้มองเห็น และให้พรความเป็นอมตะแก่ท่าน จนท้าวเวสสุวรรณได้กลายเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี และขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการบูชาท้าวเวสสุวรรณถึงเป็นเคล็ดลับสู่ความร่ำรวย นอกจากที่เรากล่าวถึง ยังมีตำนานเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณอีกมากมาย เพราะท่านเป็นองค์เทพที่มนุษย์หลายสัญชาตินับถือ ชาวจีนจะเรียกท่านว่าไฉสิงเอี้ย ตามหลักทางพระพุทธศาสนาจะเรียกท่านว่าท้าวไพศพ สิ่งหนึ่งที่หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบ คือท้าวเวสสุวรรณมีอยู่สององค์ ได้แก่ องค์แรกท้าวเวสสุวรรณที่มีองค์เป็นยักษ์ ยืนถือกระบองยาวและโล่แก้วประพาน มีบริวารแสนโกฏทำหน้าที่รักษาความเรียบร้อย และความยุติธรรมในสวรรค์ โดยถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการมากว่า 100 ปี ส่วนองค์ที่สอง ท้าวเวสสุวรรณที่ปรากฏในร่างมนุษย์ที่เป็นชายพุงพลุ้ย ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง เป็นเจ้าแห่งเงินทอง ซึ่งมีคนเชื่อว่าการบูชาจะเพิ่มโชคลาภ ทำให้มีกินมีใช้ไม่ขาด เคล็ดลับในการบูชาท้าวเวสสุวรรณ แนะนำให้ทำตามลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. สักการะด้วยการจุดธูป9ดอก และถวายดอกกุหลาบ9ดอก 2. บางสถานที่จะถวายเครื่องสักการะที่เป็นผลไม้มงคล5อย่าง เช่น ส้ม กล้วย องุ่น แอปเปิลแดง สับปะรด หรือใช้ผลไม้ชนิดอื่นๆ ที่มีสีแดงแทนได้ เช่น แก้วมังกร หรือทับทิม ในขั้นตอนที่ 3 ตั้งนะโม3จบ 4. ระลึกถึงคุณบิดา มารดา และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามาแล้ว ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ในขั้นตอนที่ 5 ท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ9จบ เพื่อเป็นสิริมงคล ช่วยเสริมดวง โชคลาภ สำหรับผู้ที่บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยการกราบไหว้ และนำคุณธรรมของตัวท่านไปปฏิบัติด้วย จะช่วยส่งผลให้เจริญก้าวหน้า และร่ำรวยมีความสุขอย่างแน่นอน ในการกล่าวคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ท่องนะโม3จบ แล้วตามด้วยคาถาฉบับเต็มหรือฉบับย่อ ถ้าจะกล่าวคาถาฉบับเต็มให้ว่าดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. หรือจะกล่าวคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณฉบับย่อ ให้กล่าวตามนี้ ท่องนะโมสามจบ ตามด้วย อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ให้สวด3จบ 7จบ หรือ9จบก็ได้ วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณที่บ้าน ควรบูชาช่วงเช้าทุกวันพฤหัสบดี หรือทุกวันพระ แต่ถ้าไม่สะดวกจะเป็นวันไหนก็ได้ หรือจะสวดทุกวันอย่างสม่ำเสมอได้ยิ่งดี และก่อนทำพิธีไหว้ควรอาบน้ำและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ถวายเครื่องสักการะ อาทิ น้ำเปล่า และผลไม้มงคล ได้แก่ ส้ม กล้วย สับปะรด จากนั้นทำการสวดสมาทานศีลห้า บทบูชาพระรัตนตรัย จุดธูป9ดอก พร้อมดอกกุหลาบ9ดอก พนมมือและตั้งนะโมสามจบ ก่อนสวดบทบูชาท้าวเวสสุวรรณ ส่วนใหญ่นิยมท่องบทสวดแบบย่อ9จบ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าจะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ ความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิต หากมีการบนท้าวเวสสุวรรณ แก้บนอย่างไรเมื่อคำขอนั้นสำเร็จ นอกจากการกราบไหว้บูชาแล้ว สิ่งที่ผู้คนนิยมทำกันก็คือ การขอพรและบนบานกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ดังนั้นเมื่อคำขอนั้นสำเร็จเป็นจริงดังตั้งใจ สิ่งที่ควรทำก็คือ การกลับมาถวายปัจจัยแก่ท่าน โดยแบ่งตามประเภทของคำขอดังนี้ 1. แก้บนเรื่องการงาน ให้ถวายสังฆทาน1ชุด ประกอบไปด้วยรองเท้าพระ1คู่ พระพุทธรูป1องค์ อาสนะสงฆ์1ผืน และเข็มกับด้าย1ชุด 2. แก้บนเรื่องการเงิน ให้ถวายสังฆทาน1ชุด หรือพระพุทธรูป9นิ้ว 3. แก้บนเรื่องความรักและครอบครัว ให้ถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท่านท้าวเวสสุวรรณ ถือศีล8ในวันที่เราเกิดและวันพระ 4. แก้บนเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย ให้ถวายหนังสือสวดมนต์และปล่อยปลา ข้อควรระวังในการกราบไหว้บูชาขอพรและบนบาน 1. ต้องเป็นผู้ที่ประพฤติตนดี ไม่ผิดศีลห้า 2. ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนา ทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนา 3. ไม่ประกอบอาชีพที่มีความทุจริต ฉ้อโกง เอาเปรียบผู้อื่น 4. ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว และไม่มีน้ำใจ หากทุกท่านท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณต่อเนื่องทุกๆวัน และปฏิบัติกราบไหว้เป็นประจำ เพื่อเสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคลจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ หวังว่าทุกท่านจะสมปรารถนา อย่างไรก็ตาม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคภัย และมีโชคลาภที่ดียิ่งขึ้นไปในทุกๆวัน หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ลองเบิ่ง Channel ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่สละเวลาอันมีค่ามารับฟัง ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป สวัสดีครับ